อ่านท่องร้องเล่นกับลุงตุ๊บปอง
สวัสดีครับเด็กๆอ่านท่องร้องเล่นกับลุงตุ๊บปองวันนี้ลุงตุ๊บปองจะมาชวนเด็กๆเล่นกับหนังสือเรื่องลูกลิงปั่นปั่นอืมจะเล่นยังไงดีนะ เล่นตบแปดจังหวะ แปดจังหวะอย่างไรลองลองนะลุงทำให้ดูก่อนแล้วเด็กๆทำไปพร้อมๆกัน หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเอาใหม่นะพร้อมหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด ลุงจะลองอ่านแล้วลงจังหวะแล้วเรามาตบแปดจังหวะไปพร้อมๆกัน ทดลองก่อนนะฝึกฝนก่อนนะก่อนที่จะไปอ่านไปเล่นไปพร้อมกัน ลูกลิงปั่นจักรยานสนุกสนานปั่นตามพ่อไป มาเจอกระต่ายดีดาลูกลิงชวนว่าไปด้วยกันไหม เห็นไหมลูกลงแปดจังหวะเลยเอาใหม่อีกทีนึงนะลองลองลูกลิงปั่นจักรยานสนุกสนานปั่นตามพ่อไป มาเจอกระต่ายดีดาลูกลิงชวนว่าไปด้วยกันไหม พร้อมหรือยังหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเรามาเล่นกับหนังสือเรื่องลูกลิงปั่นปั่นเรื่องโดยตุ๊บปองภาพโดยนารุพร้อมกัน ลูกลิงปั่นจักรยานสนุกสนานปั่นตามพ่อไป มาเจอกระต่ายดีดาลูกลิงชวนว่าไปด้วยกันไหม กระต่ายยิ้มพยักหน้าชูหางตอบว่าอะไปสิไป ลูกลิงปั่นปั่นนำหน้ากระต่ายตามมาปั่นขวาปั่นซ้าย มาเจอลูกแมวลูกม้าลูกลิงชวนว่าไปด้วยกันไหม สองตัวยิ้มพยักหน้าชูหางตอบว่าอะไปสิไป ลูกลิงปั่นปั่นนำหน้าสามตัวตามมาปั่นขวาปั่นซ้าย มาเจอเพื่อนรักลูกหมาลูกลิงชวนว่าไปด้วยกันไหม ลูกหมายิ้มพยักหน้าชูหางตอบว่าอะไปสิไป ลูกลิงกระต่ายแมวม้าลูกหมาตามมาพ่อลิงรั้งท้ายเพื่อนรักห้าตัวปั่นปั่นปั่นพร้อมพร้อมกันปั่นขวาปั่นซ้าย ปั่นจักรยานสนุกทุกตัวมีสุขปั่นไปร้องไป จบแล้วจ้า อ้าวจบการเล่นนิทานเรื่องลูกลิงปั่นปั่นลุงมีคำถามถามเด็กๆตืดตืดติดติดตืดตืดติดติดคิดออกบอกพ่อตืดตืดติดติดคิดออกบอกแม่ตืดตืดติดติดคิดออกบอกคุณครูพิมพ์คำตอบในกล่องข้อความแล้วบอกด้วยนะว่าน้องอะไร อยู่โรงเรียนไหนอยู่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กไหนจังหวัดอะไรลุงตุ๊บองจะได้รู้ว่าเนาะใครเป็นคนตอบคำถามนี้นะ พร้อมหรือยังกับคำถามข้อที่หนึ่ง ถ้าเกิดว่า เด็กๆอยากจะออกกำลังกายถ้าไม่ไปปั่นจักรยาน คิดว่าลูกลิงจะชวนเพื่อนๆไปออกกำลังกายแบบไหน ลูกลิงเขาชวนเพื่อนๆไปปั่นจักรยานเป็นการออกกำลังกายแต่ลุงถามว่าให้เด็กๆลองคิดซิว่าถ้าเกิดว่าลูกลิงจะชวนเพื่อนๆไปออกกำลังกายลูกลิงจะชวนเพื่อนๆไปออกกำลังกายแบบไหนดีติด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 คิดออกบอกเลยพิมพ์เลย คำถามข้อที่สองเด็กๆชอบออกกำลังกายแบบไหนบอกลุงซิลุงอยากรู้จังเลยว่าตอนนี้เด็กๆชอบออกกำลังกายแบบไหนกันบ้างติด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 คิดออกบอกเลยพิมพ์เลย กับคำถามข้อที่สาม เด็กๆไม่ชอบออกกำลังกายอะไรเลย แบบไหนที่ไม่ชอบเลย บอกลุงทีลุงอยากรู้ ติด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 คิดออกบอกเลยพิมพ์เลย คำถามสุดท้าย ถ้าเกิด ให้เด็กๆเลือกตัวละครเพิ่มสักหนึ่งตัว ในนิทานเรื่อง ลูกลิงปั่นปั่นเด็กๆอยากจะเพิ่มตัวละครตัวไหนดี สุดท้ายวันนี้ก่อนที่จะลาเด็กๆลุงตุ๊บปองก็มี กิจกรรมที่จะให้พ่อแม่คุณครูและเด็กๆทำด้วยกัน ลองๆนะ ให้เด็กๆเล่นปักปั่นจักรยาน ปั่นจักรยานอยู่กับที่นี่แหละ ลุงจะให้โจทย์ เช่นปั่นอยู่กับที่เด็กๆก็ปั่นอยู่กับที่ ปั่นไปข้างซ้ายเด็กๆก็ปั่นไปข้างซ้าย ปั่นไปข้างขวาเด็กๆก็ปั่นไปข้างขวา ปั่นไปข้างหน้าเด็กๆก็ปั่นไปข้างหน้า ปั่นย้อนหลังเอ๊ะจักรยานปั่นย้อนหลังได้หรือไม่ ต้องลองดูนะและบอกลุงด้วยว่าปั่นได้หรือไม่ เด็กๆลองแล้ว ส่งภาพมาให้ลุงดูในกล่องข้อความด้วยนะลุงอยากเห็นจัง วันนี้ลาก่อนสวัสดีครับ